อืม อาลี ถ่ายรูป <laughs> สุดยอดอะ แม่งโคตรสวยเลยอะ ไป ฮะ เออ
สวยนะ กรุงเทพมีแบบนี้ด้วยเหรอวะ
ไม่ใช่กรุงเทพแถวบ้านเราอ่ะ มีที่ดีๆแม่งไม่ทำไมไม่มากันวะ
เออ
เนาะ
ดูดิ
เมนูพระอาทิตย์ตกดิ
อย่างสวยอ่ะ
ไอ้เหี้ย เกลียดมากเลยตรงเนี้ย
เบ้ากุญแจใช่ไหม
เออแม่งกุญแจชอบเข้ามาในร่อง น้ำประปาที่เราใช้อะแหละ
เนี่ยนะ
อืม
เฮ้ยนั่งบนเขื่อนก็ได้นะ